Facebook เข้าใช้งานไม่ได้ลืม username และรหัสผ่าน มีวิธีดูแบบง่ายๆมาฝาก ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราลองสุ่มหาดูก่อนนะครับด้วยวิธีการใส่ตัวอักษรเท่าที่เราจะจำได้นะครับ ลงไปในหน้า Facebook ของเรานะครับ ลองใส่สุ่มๆดูนะครับ พอใส่ปุ๊บเนี่ย โดยปกติแล้วในมือถือของเราเนี่ยมันจะมี cache หรือมีความจำสำรองที่มัน backup เป็นพวกข้อมูลขยะในตัวแอป Facebook ของเราเอาไว้นะครับ เราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะ list ให้เราเห็นทีละอันทีละอันทีละอันนะครับ เพื่อให้มันง่ายเข้านะครับ ลองไล่ดูกันก่อนนะครับถ้าทำแล้วมันไม่โชว์หรือมันไม่ list ให้เราเห็นนะครับ ดังนั้นให้มาดูวิธีการดังต่อไปนี้ได้เลยครับ ปัดออกไปก่อนเลยครับ แล้วให้ทุกท่านนะครับไปที่ Google Chrome ให้เรามาตรงนี้ครับ มาดูตรงวงกลมเนี่ยครับว่าใช่บัญชี Gmail ที่เราเคยใช้ก่อนที่จะใช้ Facebook ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ย้ำนะครับ Gmail ตัวนี้จะต้องเป็น Gmail ที่ใส่ไว้ก่อนที่เราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบ Facebook ครั้งแรกนะครับ วิธีตรวจเช็คบัญชี Gmail ตัวนี้นะครับ แตะไปที่โลโก้ตัวนี้ครับ ถ้าของใครนะครับ มีลูกศรชี้ถัดไปแบบนี้นะครับ ในหน้า Gmail ตัวนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปอีกทีครับ เขาจะ list ให้เราเห็นครับว่ามือถือเครื่องนี้มีบัญชี Gmail กี่ตัวนะครับ จะโชว์ให้เราเห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้เรามาลองไล่ดูครับทีละตัวได้เลยนะครับว่า ตัวไหนที่มันเก็บ username password Facebook ของเรา ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาตัวแรกก่อนนะครับ แตะเข้าไป กดเลือกจัดการบัญชี Google จะเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรามาตรงแถบตรงนี้ครับ เลื่อนแถบไป ไปที่ความปลอดภัย แล้วให้เราเลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไป เลื่อนไปจนกว่าจะเจอตรงนี้ครับ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านตัวนี้ครับ แตะเข้าไป ในหน้านี้เขาจะทำการเก็บรหัสผ่านไว้ให้เรานะครับ รวมถึง username ด้วยนะครับ ในที่นี้เราจะมาหาที่ Facebook นะครับ ไปที่ Facebook กดเข้าไปครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านบัญชี Gmail ตัวนี้ของเราลงไปนะครับ แต่เครื่องบางท่านนะครับ อาจจะมีการสแกนนิ้วมือหรือใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือก็ใส่ตามนั้นลงไปนะครับ ในที่นี้เครื่องของครูหนึ่งให้ใส่รหัสผ่านบัญชี Gmail เราก็ใส่ลงไปครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านบัญชี Gmail ตัวนี้ของเราเสร็จกดถัดไป ทีนี้เราจะเห็นจุดๆๆตามนี้ครับ วิธีการดูเราก็แค่กดรูปดวงตาตัวนี้ครับ ให้เครื่องหมายขีดนี้เอาออกไป เราก็จะเห็นแล้วครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้ Facebook ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนใครติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ